ของวันนี้
ก็เป็นUniqlo นะครับFall Winter 2025 ครับผม แล้วก็อันนี้จะมีชื่อคอนเซปต์ว่า Revisiting Classics นะครับ ก็คือการที่เรา revisit ความคลาสสิกของสมัยก่อนเอามาเป็นในยุคของโมเดิร์นมากขึ้นด้วยครับผม
ความพิเศษที่แบบถูกใจของกองทัพพีคเลยคืออะไรของพีคเลยคือเรื่องอะไร
โอ้โหก็สำหรับพีคนะครับคือเขาจะมีคำว่าIvy League เนาะ Ivy League ก็จะเป็นมีความรู้สึกว่าเป็นยุคของนึกภาพเหมือนแบบเด็กอเมริกันเนาะคนหนึ่งแล้วก็ไปเรียนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ทำให้พี่ย้อนกลับไปเขามี base รากฐานมาจากอังกฤษด้วยคำว่า Ivy League อะไรเงี้ยฮะก็เลยกลับรู้สึกว่ามันย้อนกลับไปในวัยที่พีคเรียนอยู่ที่อังกฤษด้วยเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าประทับใจในคอลเลกชันนี้ครับผม
อื ม ก็มีความคล้ายเรา
ใช่ครับก็บ่งบอกถึงตัวตนพี่ได้พอสมควรอย่างเช่นแบบจะมีเสื้อสเวตเตอร์เนาะเสื้อโรงเรียนพี่ก็จะมีแบบเสื้อเชิ้ตใส่ผูกเนคผูกไทแล้วก็มีสเวตเตอร์ด้วยเหมือนกันอะไรแบบนั้นครับผม
อ่า อย่างชุดเนี้ย
ครับ
ลุคนี้ที่ใส่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ลุคนี้ก็จะเป็นลุคที่ทั้งได้ทั้ง formal เนาะแล้วก็ informal ด้วยเหมือนกัน casual ด้วยเหมือนกันนะฮะก็จะ
อ่า
แต่ละสไตล์แต่ละ styling เนี่ยก็คือจะไม่เหมือนกันเลยแต่ว่าที่สำคัญวันนี้ก็คือ ยังยกขาไม่ได้เนาะแต่คือแบบเป็นกางเกงยีนครับเป็นกางเกงยีนที่
อ่า ครับ
สีไม่ได้ซีดเกินไปแล้วก็สีไม่ได้เข้มเกินไป
อืม
คือฟอกมาแล้วให้มันเป็นในรูปแบบที่มันแบบกำลังดีสำหรับทุกคนอะไรแบบนั้น
อย่างเสื้อ
ครับผม เสื้อก็จะเป็นเสื้อที่
มีหลายตัวเลย
มีหลายตัวครับ
อืม
คือคอลเลกชันเนี่ยจะมีความ layer ในตัวสูงเนาะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เสื้อยืดแล้วก็เสื้อเชิ้ตแล้วก็จะมีเสื้อแจ็คเก็ตทับอีกทีหนึงครับผม ต้อนรับความเป็น fall ที่มันจะมีความแบบอบอุ่นอยู่เล็กน้อยแต่ก็ยังมีความเริ่มหนาวอะไรประมาณนั้นครับ
ปกติแล้วเราแต่งตัวยังไงสไตล์ไหนพีกอะ
สไตล์จริงๆหลายสไตล์มากเนาะก็สไตล์ Uniqlo เนี่ยแหละ
อ่า
ครับผม
แสดงว่าในตู้นี่คือเปิดในตู้เปิดมานี่คือ
อะไรนะครับ
ยูนิโคล
Uniqlo
อ่า
ยูนิโคลเต็มเลย
เปิดมาได้เลยครับเปิดมามีเรียงแถวหมดเลยทุก
อ๋
อ่านี่
คอลเลกชัน
อ
แหละ
นี่ล่ะนี่ล่ะแล้วเมื่อกี้มีเล็งตัวไหนไว้เป็นพิเศษไหมคะที่ต้องแบบเอาไปเพิ่มในตู้ละ
มีครับ เมื่อกี้ <laughs> ลองปรึกษาทีมงานแล้วอะไรเงี้ยฮะเป็นเสื้อสเวตเตอร์ครับสเวตเตอร์ที่มีความแบบว่าคล้ายๆคาร์ดิแกนนิดนึงเนาะจะเป็นแบบว่าที่สามารถแบบปลดตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากจะแบบมาใส่
อื ม
layer คู่กับเสื้อเชิ้ตของ Uniqlo ด้วยเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ครับผม ยังไงก็ฝากคอลเลกชันนี้ด้วยนะครับ
ฝากคอลเลคชันนี้ครับ
ฝากคอลเลกชันนี้ด้วย Fall Winter 2025 ของ Uniqlo นะครับผมฝากด้วยครับ
อืมใส่ได้ทุกเพศทุกวัย
ใส่ได้ทุกเพศทุกวัยทุกอายุเลยครับผม
อืม
ครับ
อากาศบ้านเราร้อนๆก็ใส่ได้
โอ้จริงๆมีสองแบบเนาะ
เลือก อ่า
คือทั้งในที่ทุกคนในเห็นในโซนของพีกอะอันนั้นจะเป็นโซนของอะ typical ที่เป็นภาพของ fall จริงๆแต่ว่าถ้าจะเป็นมาจะเป็นเหมือนเห็นแบบถนนทรงวาดเนาะอันนั้นจะเป็นการ adapt มาแล้วที่เป็นแบบเหมาะสำหรับเมืองไทย
อ่า
ครับผมก็จะมีบาง item ที่มันสามารถใส่ในช่วงที่เป็นอากาศเมืองไทยที่อาจจะมีร้อนบ้างในวันบางวัน
อ่า
ครับผม
โอเครีเขาก็ตอบโจทย์
ครับตอบโจทย์มากครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับอ่า เห็นไปทำบุญกันมากับมิ้น
ครับผม
ไปยังไงคะที่ไหนยังไง
โอ้ก็นี่ครับไป ที่ แถวแถวหนองจอกครับผม
น้องจอ
ก็เนี่ยแหละก็วันปกติธรรมดาก็จริงๆอ่ะนัดพี่เซนไปด้วยแต่คราวเนี้ยแกก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่กรุงเทพอะไรแบบนั้นครับผม
วันนั้นก็เลยไปกันสองคน
ก็จริงๆมีคนดูแลพี่ไปด้วยก็คือแบบพากันไปเนี่ยแหละมีก็คือแบบว่าไปทำบุญแหละพี่รู้สึกว่ามันสบายใจในตอนเช้าด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไปกันบ่อยไหมคะเพราะปกติก็เห็นกันไปกันเรื่อยๆที่มีโอกาส
อืม
ก็เท่าที่มีโอกาสครับเท่าที่มีโอกาสก็ช่วงไหนทำงานเยอะก็
อืม
ก็ไม่มีโอกาสได้ไปเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีก็จะต้องแบบนัดกันไปทำบุญกันอะไรเงี้ยครับ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันหรือเปล่าคะ
มี
<laughs> ไม่ใช่ขนาดนั้นคือแบบว่าพี่รู้สึกว่าการทำบุญน่ะมันคือการได้ให้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือก็รู้สึกว่า อืมอยากจะแบบ เขาเรียกว่าอยู่ในธรรมด้วยแหละเนาะแล้วก็ในการที่มันเป็นสิ่งดีสำหรับเราด้วยที่เราได้นั่งสมาธิได้สวดมนต์ได้การให้ได้เรียนรู้ในการทำบุญด้วยเหมือนกันครับ
การไปครั้งล่าสุดเป็นโอกาสพิเศษอะไรไหมหรือว่าแบบอ่ะก็ไปกันอยู่ปกติไม่ได้มีวาระพิเศษอะไร
ไม่ได้มีพิเศษอะไรครับเป็นแค่คือแบบอยากจะ เนาะก็คือไปทำบุญในตอนเช้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พา <chuckles> คนดูแลพี่ไปด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็ต้องลุยงานแล้วก็แบบบางทีเรื่อง
อืม
ละครมีก็ใกล้จะ on แล้วด้วยอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม
ก็เลยอยากจะให้แบบบุญกุศลได้ส่งมอบถึงทุกคนด้วยเหมือนกันก็ขออนุญาตเอาบุญมาฝากนะครับทุกคนครับ
อ๋อ สาธ
พอดีเลย
ุ
สาธุจ้า
ไม่แต่คนเขาจะแซว
แป๊บนึงนะคือปกติพี่มี feel นี้กับแฟนคลับตลอดไงแต่พี่ไม่คิดว่าจะมีกับทุกคน ก็ฝากด้วยนะครับสาธุจ้าสาธุครับ
ก็เรียกไปว่าเป็นสายบุญพากันคู่บุญ
ครับ
เอา
อะไรนะ
ครูบุญ
ก็สายบุญแหละครับก็ทำบุญครับทำบุญ
แต่มันเป็นการทำบุญที่ไม่มีโอกาสพิเศษ แต่
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะเรียกว่าพิเศษได้ไหมอะเพราะมันไม่มีโอกาส
พิเศษขึ้นมาแล้วไง
เออมันพิเศษขึ้น
อืมมันธรรมดาแสนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะงงงงไม่รู้จะตอบอะไรงง
อะไรนะ
งงไม่รู้จะตอบอะไร
อะยังไงนะฮะ
รู้สึกว่ามันพิเศษไหมอ่ะ
เออคือเราไปโดยที่เราแบบไม่ได้มี
จริงๆไม่จำเป็นต้องรอ
ไม่ได้มีโอกาส
อ๋อ
โอกาสอะไรเราก็ไปอะไรอย่างเงี้ย
พิเศษอะแต่เราก็ไปอะเออ
ก็สำหรับพี่ก็คือเราทำบุญอย่างนี้ตลอดอยู่แล้วถามว่าพิเศษไหมก็แล้วแต่มุมมองแหละก็พิเศษในไม่ใช่แค่เฉพาะกับตัวมินเองด้วยเนาะแล้วก็กับ
อืม
อืม
จริงๆอ่ะมีทั้งอ่ะ ทั้งกับครอบครัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่รู้สึกว่าการทำบุญอ่ะมันเป็นวาระพิเศษแหละจริงๆนะแต่ว่าคือพี่ทำเป็นโดยปกติธรรมชาติอยู่แล้วแต่ว่าจริงๆในการทำบุญมันก็เป็นในทุกการทำบุญคือการพิเศษในการทำบุญ
อืม
แต่คือคนที่ชวนคนแรกๆเหมือนจะเป็นมิ้นท์มิ้นท์นี่คือบ่อยสุดในคน
แล้วเวลาอธิษฐานขอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ที่เรา
ก็เขาเป็นคนที่เนาะเราทำงานมาด้วยกันตั้งแต่แรกแหม่
ชวน
<laughs> ก็คือเป็นคนที่เราทำบุญมาด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วแล้วก็รวมทั้งแบบทำงานด้วยกันด้วยตั้งแต่ละครดุจอัปสรแล้วจนแบบจบกองปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสได้ทำบุญเรื่อยๆครับก็นั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องที่แบบก็พิเศษแหละครับสำหรับ
เรียกว่าเขาเป็นคนแรกที่เรานึกถึงเลยไหมถ้าเวลาอยากไปทำบุญหรือไปทำอะไรแบบเนี้ย
โอ้โห ก็ ถ้าเขาว่างนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราได้ชวนคนอื่นไหมนอกจากเขา
ก็มีโอกาสได้ชวนครับส่วนมากจะเป็นพี่เซนต์เนี่ยแหละก็จะได้มีโอกาสในหลายๆโอกาสที่แบบไปทำกับพี่เซนต์ด้วยก็ได้เจอคุณแม่พี่เซนต์ที่แบบว่าขับรถมาจากตราดอะไรเงี้ยก็จะนัดกินข้าวแล้ว3คนอะไรเงี้ยฮะก็ได้ทำบุญด้วยกันครับผม
แล้วเวลา
ซึ่งมินก็ไม่ค่อยปฏิเสธเราด้วยใช่ไหมคะก็คือไปด้วยกัน
ไปเลยไง
โอ้เขายินดีครับเขายินดี
ตลอด
อื
ก็รู้สึกแบบโชคดีตรงนี้ด้วยที่แบบเขาก็พร้อมที่จะทำบุญแบบทุกเมื่อเนาะไม่ว่าจะ
ม อืม
โหไปไกลขนาดไหนเขาก็ไปได้ครับผม
เอ๊ะนี่บุญมันหนุนนำมันผลักอะไรไปบ้างแค่ไหนแล้วอ่ะบุญมันต้องแบบหนุนนำมันต้อง
เออ
ส่งอะไรบ้างแล้วนะตอนเนี้ย
<laughs> ก็จริงๆบุญก็หนุนนำแหละในเรื่องของอาการงานของเราทั้งคู่ด้วยอะไร
อ่
อ่
อย่างนั้น
า
ครับแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายด้วยแล้วก็ที่สำคัญอ่ะคือทำบุญโดยไม่หวังผลอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแหละ
า อื
แล้วก็นั่นแหละครับ
ม มีหวัง
เอาเวลาขอเออเราขออะไรเป็น
อืม
ขอพร
พิเศษไหม
อะไรเป็น
เรื่องความรักไหมคะมันอะไรอย่างเงี้ยทั้งคู่เลย
เรื่องความรัก เรื่องอะไรเรื่องงานเรื่องยังไง
โอ้ พี่ว่าทั้งคู่ ยังไม่ได้ขอเรื่องนั้นหรอกก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่เรา
อ่า มันดีอยู่แล้ว
อยากจะเรื่องงานด้วยเรื่องงานเนาะเพราะว่าแล้วก็เรื่องแบบว่าอยากจะมอบความสุขให้กับผู้คนอะไรอย่างนี้ให้ผู้คนได้เห็นแบบผลงานเราได้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ประมาณนั้นครับ
อืม อืม
ขอแบบว่าขอให้เจอคนดีๆอยู่รอบตัวเรา
หรือว่าความรักเราอืม
เอออะไรอย่างงี
อะไรอย่างนี้ไหมมีไหม้เวลา
ก็ขอให้เจอแบบสนามพลังที่ดีเนาะแล้วก็แบบทุกคนที่ได้พบเจอเราก็ขอให้แบบเอ็นดูเมตตาเอ็นดูพวกเราอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
ครับผม
หรือว่าความรักเรามันดีอยู่แล้ว
อะไรนะฮะ
ความรักเรามันดีอยู่แล้วก็เลยแบบเออไม่ต้องขอหรอก
เอออยู่แล้ว ถูก
จริงๆมีทั้งมีทุกคนอยู่ด้วยไงก็เลยแบบโอเคครับ
อ่า
happy ครับผม
อืมไม่เคยจะหลุด
ไม่เคยจะหลุดเลย
ใช่
อย่างคู่เราเรียกว่าตัวติดกันไหมคะเพราะว่าเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดอยู่งานอีเวนต์ก็คือแบบ
เออจะเห็น
อยู่ด้วยกันตลอด
โอ้
อีเวนต์ก็ออกด้วยกันค่อนข้างแบบมีเรื่อย
เนาะแฟนคลับเก็บ moment มา
โหก็เป็นโชคดีของเราด้วยแหละครับผมก็ล่าสุดก็ Uniqlo เนาะ Uniqlo Sport Utility Wear ก็เพิ่งทำด้วยกันไปอะไรอย่างนั้นครับก็เป็นบุญวาสนาของพวกเราด้วยแหละก็ได้ทำงานกับเขาเขาเป็นคนที่ที่มินเป็นคนที่
เออ
professional มากๆด้วย
ๆหมายความว่าเป็นวาสนาต่อกันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่
วาสนาต่อกัน
เออ
ก็เป็นบุญวาสนาที่นำพาแล้วกัน
อ่า
ว่าเราทำให้เราได้แบบดูแลครอบครัวด้วยกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมประมาณนั้น
อื ม
จริงเราอยากให้นำพาแบบยังไงทิศทาง
ตอนนี้ก็มุ่งหน้าทำงานก่อนใช่ครับผมก็อยากจะ
อ๋อ
อืม
อ่า จะให้มันมีผลงานออกมาให้ได้ทุกคนได้แบบรับชมกันมากที่สุดแหละ
อืมถ้าผลงานมากขึ้นปุ๊บเปิดเลย
ครับผม เปิดกล้องอะไรอย่างนี้ใช่
<laughs>
ครับก็จะเปิดกล้อง
เปิดตัว
ก็หวังว่าจะได้เปิดกล้องละครเรื่องใหม่อะไรแบบนั้นครับผม
<laughs> เอาก็
พวกพี่มีโอกาสจะได้สัมภาษณ์แบบพวกเราในแบบ
ฐานะอืมเออเออ
เออฐานะคู่รักแฟนหรืออะไรแบบเนี้ยเมื่อไหร่อ่ะมีโอกาสไหม
ก็ทุกคนให้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน
อ่
ครับผม
แต่จากจุดอักษรมันก็ผ่านมานานแล้วนะเราจะกำหนดสถานะยังไม่ได้อีกหรอ
า
ก็พี่ว่าตอนเนี้ยเราทั้งคู่ก็โฟกัสงานกันแหละเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราตัวมิ้นเองเขาก็ต้องมีงานที่เขาจะต้องรับผิดชอบเนาะฝั่งพี่เองก็จะมีละครเรื่องแสนรักนะครับวันที่29นี้ด้วยยังไงก็ฝากด้วยครับผม
อ่า อืม29 กรกฎาคม
29 กรกฎาคมครับประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละครับยังไงก็ใกล้จะกำลังจะ on air แล้วด้วยนะครับ
อันนี้คือหนึ่งเรื่องที่กำลังจะได้ดูใช่ไหม
ใช่ครับจริงๆหลังจากเรื่องนี้เดี๋ยวก็มีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งอันนั้นเดี๋ยวต้องรอทางช่องว่าจะประกาศเมื่อไหร่นะครับ
เร็วๆนี้ อื
ส่วนเรื่องนี้ก็พลิก
ม
character พอสมควรเพราะว่า โอ้ตอนถ่ายทำเป็น character ที่หลุดไม่ได้เลยหมายถึงแบบมันโฟกัส4วันติดโดยที่แบบมันหลุดแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เลยเพราะว่ามันสำคัญมากๆครับ
อืม
ครับ
เรื่องเนี้ยคือน่าดูน่าดูยังไงบ้างอะขายของสิ
เรื่องนี้ก็จะเอาอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นพีคแล้วก็พี่พีพีในมุมที่ทุกคนไม่เคยเห็นมาก่อน
อ่า
อ่า ครับแล้วก็เพลงประกอบละครครับเพิ่งปล่อยไปเมื่อวาน <laughs> ยังไงฝากด้วยครับผมเพลงประกอบละครชื่อหัวใจที่มีรักนะครับ
ร้องเอง
ร้องเองครับร้องเองครับ
แต่งเองอีกหรือเปล่าเพราะเรื่องที่แล้วเราก็แต่งเองนะเรื่อง
อ่า เรื่องนี้ไม่ใช่ครับเพราะว่า
อะไรนะ
เรื่องนี้ยังไม่ได้แต่งเองครับผมแต่ว่าเรื่องนี้มีโอกาสได้ถ่ายทอดเพลงเนาะแต่ว่าเรื่องก็รักมันปักใจเรื่องต่อไปอันนั้นแต่งเองครับอีกหนึ่งเพลงครับผม
อ๋อ ก็รอติดตาม
ยังไงก็ฝากด้วยครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เข้มข้นครับมีพี่ต่ายเพ็ญพักตร์เนาะ
อ่า
มาเป็น ม้าใหญ่ของพวกเราทุกคนก็จะได้เห็นวัฒนธรรมของความเป็น ครอบครัวจีนความเป็นแบบว่าคนที่เป็นลูกคนกลางเนาะ
อ่า
ก็จะมีความเป็นแบบน้อยน้อยใจที่พ่อกับแม่ไม่รักนิดนึงครับ
อืมรอดูเรื่องแสน
แสนรักครับผม
ที่จะได้ดู29
ใช่ครับยังไงก็ฝากด้วยครับผม
อีกเรื่องหนึ่งขอถามหน่อยค่ะเรื่องไมกี้เพิ่งออกเพิ่งหมดสัญญากับพี่ปิ๊ก
ครับผม ครับ ครับผม
เราในฐานะที่แบบโตด้วยกันมาเนาะ
ครับ
เรายังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สำหรับพีคอะพีครู้สึกว่าแต่ละคนก็มีเหตุผลแต่ละคนแหละเนาะก็เท่าที่มาจริงๆอะเรื่องของไมกี้พี่ก็อยากจะให้ได้ยินจากปากน้องโดยตรงเนาะ
อืม
แล้วก็ยังไงก็ตาม ก็ลุยไปครับต่างคนต่างมีทางของทุกคนเนาะยังไงก็นั่นแหละครับ
แล้วนี่มีโอกาสพูดกันไหมคะ
พี่ หรือเขาได้มาปรึกษาอะไรไหม
ครับผม เออจริง
ก่อนตัดสินใจ
จริงๆไม่มีครับไม่มีก็เรื่องนี้พี่ให้มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะ
อืม
เพราะว่ามันทุกคนย่อมมีเหตุผลของทุกคนแล้วก็การตัดสินใจของแต่ละบุคคลอ่ะก็ขึ้นอยู่กับเขาพี่ก็ไม่มีหน้าที่หรือว่าไม่ได้มีอะไรตรงนั้นที่จะต้องแบบก้าวเลยตรงนั้นไปยังไงก็มันเป็นการตัดสินใจของเขาเป็นชีวิตของเขาด้วยนะครับ
อ่า อืม แต่ว่าเขาเคารพการตัดสินใจของ ไมกี้
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วตัวเราล่ะคะเราแบบการอยู่กับพี่ปิ๊กเราแบบสัญญายังมีกี่ปีหรือว่ายังไงเอ่ย
ครับผม ก็มีกี่ปีก็คือเอาจริงๆก็ เหลืออีกหลายปีครับแต่ว่าส่วนตัวพี่ก็พี่สบายใจที่อยู่ตรงนี้เนาะพี่ทำงาน
อืม อืม
motto ของพี่เลยในการทำงานก็คือพี่อยู่ตรงไหนแล้วพี่สบายใจพี่จะอยู่เพราะฉะนั้นนะตรงเนี้ยก็ฝากด้วยครับเพราะว่า
อืม
มีอีกหลายโปรเจกต์มากคือไม่ใช่แค่โปรเจกต์ที่พี่พูดถึงมีโปรเจกต์หลายๆโปรเจกต์มากยังไงก็ฝากด้วยทั้งโปรเจกต์ของพี่เองด้วยแล้วก็ทุกคนด้วยเหมือนกันครับผม
แสดงว่าเราก็ happy ในการที่จะแบบอ่ะให้พี่ปิ๊กดูแลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะไม่ได้มีความคิดว่าแบบอ่ะหมดสัญญาแล้วจะไป
อ๋อ
เติบโตไปดูแลตัวเอง
คือพีค มา อยู่กับลุงปิ๊กพี่เจอกับลุงปิ๊กตั้งประมาณ10กว่าปีแล้วเนาะ
อ่า
พี่ก็รู้สึกว่าในการทำงานตรงนั้นอะเรื่องสำหรับส่วนตัวพี่เนาะคือในการทำตรงนั้นสัญญามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่มันเป็นอะไรเป็นสำหรับพีคเยอะมากเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่พีคสบายใจหรือเปล่า
อืม
แล้วคือพีคมาอย่างเงี้ยพีคโอเคแบบนี้ก็พีคก็จะเดินแบบนี้ต่อไปครับผม
อืมก็
ประมาณนั้นครับ
พี่ปิ๊กมีเครียดมีอะไรบ้างไหมคะ ได้คุยกับพี่ปิ๊กบ้างไหม
ก็ไม่ได้คุยเรื่องนี้ครับส่วนมาก <laughs> ก็จะเจอแกแล้วพาไปกินข้าว
อ่า
ครับผมเพราะว่าเรื่องกินคือ number one สำหรับแบบพวกเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย
<laughs> อ่า
ก็ไม่ได้มีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องนี้เท่าไหร่
อืม
แต่ก็ยังว่าเนาะเราก็ยังทำงานร่วมกันได้ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
ต่อไป
โอ้เราก็เจอกันตลอดครับ
ละครอะไรต่างๆ
happy
ใช่ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้กับทุกๆคนด้วยแล้วกันไม่ว่าจะใครก็ตามครับไม่ใช่แค่พีคครับ
อืม
อ่ะโอเคขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิด
ครับ
insert หน่อยลูก
นึงครับ
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอโทษนะพี่ขอภาพนิ่ง